สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Channel meemievill นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็ณตอนนี้เราอยู่กรุงเทพนะเพื่อนเดี๋ยววันนี้เราจะไปนนทบุรีนะคะ วันนี้เราก็คือจะเอ่อเราจองโรงแรมไว้แล้วเนาะเราจะไปติดเกาะหนึ่งวันหนึ่งคืนที่นนทบุรีนะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าเราจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเนาะคาเฟ่ที่เราจะไปวันนี้ว่าจะไปเออที่แน่ๆเรามองไว้คือเราจะไปตลาดเกาะเกร็ดนะคะเพื่อนเราเคยไปครั้งหนึ่งของกินเยอะมากแต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะคะตอนนั้นรอบนี้เราก็เลยจะไปกินไปเที่ยวกันที่นั่นค่ะ อันที่จริงมันไม่ใช่ว่าเราตั้งใจมานะเพื่อนเรามีธุระแถวๆนั้นค่ะ เรามีธุระแถวๆนนทบุรีเราก็เลยแบบว่าเออกะทำคลิปไปเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าไปก็จะได้ไม่เสียเวลานะเพื่อนเนาะเราไปก็ได้คลิปไปด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ว่าเราจะพาไปกินเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะนนทบุรีหนึ่งวันหนึ่งคืนติดเกาะที่นนทบุรีนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะเพื่อนค่ะ ชั้นสามห้องสามสิบสี่ ตรงนี้หรือเปล่าชั้นสาม น่าจะเป็นตรงนี้เนี่ย นี่เนี่ยเนาะตรงนี้แหละ จะข้ามไปฝั่งโน้นนะคะเพื่อนๆค่ะ เท่าไหร่คะ
สิบบาทจ้ะ
สิบบาทเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ ได้นี่ก่อนเลยจะกินแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปวัดนี้กันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปวัดปราสาทกันนะคะ เป็นอะไร ดูดิ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในค่ะเข้าไปข้างในวัดกันนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในเนาะเพื่อนเนาะ โรงแรม เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะเพื่อนเราจะเข้าไปข้างในนะคะ เข้าไปข้างในนะเพื่อน เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระข้างในก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะเพื่อนๆ ข้างในวัดเนาะ เราจะเข้าไปเดินห้างต่อนะคะ จะเอาไปกินข้างนอกเหมือนกัน นี่คืออาหารที่นนทบุรีเราคืนนี้นะเพื่อน เราไม่ได้ไปเดินตลาด เราไม่ได้ไปเดินเกาะเนาะ เราไปเดินเซ็นทรัลเวสเกตแล้วเราก็กลับมาซื้อนี้ก็กลับเลยเพื่อน มันมืดเร็วมากเพื่อนๆตอนนี้ เราออกมานั่งกินข้างนอกห้องเราอะค่ะ ข้างในห้องเราข้างในนู่น แต่ว่าเราออกมานั่งข้างนอกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้เราจะนอนแล้วเพื่อน ตอนนี้เรา เริ่มไม่ไหวแล้วเราจะนอนแล้วนะคะ เราเช็คเอาท์แล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินไปนะเพื่อน เพราะว่าตอนนี้เราถึงสนามสอบสุดท้ายของฉัน อืม เมนูโปรดของเราเลย เมนูโปรดของเราเลยเนี่ย นี่คือโอ้โห นี่คือเมนูอาหารของเราไง ก๋วยจั๊บชอบมากเลย นี่คือตอนกลางคืนแล้ว เราก็จะกลับตอนกลางคืนนะ